ค่ะพี่น้องแม่น้ำโมเซลนี่เป็นแม่น้ำอีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญ ทางการคมนาคมทางน้ำค่ะสำหรับเรือขนสินค้าเรือนักท่องเที่ยวเรือโรงแรมค่ะพี่น้อง เป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญทางด้านอีกสายหนึ่งค่ะของประเทศเยอรมัน
ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศในมื้อเช้าอยู่หม่องที่พาพี่พาน้องมาเที่ยวเนาะอยู่ทางโมเซลที่เห็นอยู่ด้านหลังแม่มาลอนเป็นแม่น้ำโมเซลค่ะพี่น้อง เทิงเขาเนี่ยเป็น ป่าไวน์ค่ะเขาเจ้าปลูกองุ่นไว้เฮ็ดไวน์ค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศงามงามค่ะเดี๋ยวมื้อนี้แม่มาลอนสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวไปชมสถานที่ท่องเที่ยวหม่องใดกะติดตามเบิ่งในคลิปเด้อค่ะเด้อ
ค่ะพี่น้องระหว่างการเดินทางเนาะแม่มาลอนก็บ่ลืมที่จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าค่ะพี่น้องอันนี้แม่มาลอนอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นนำค่ะผู้ใดที่เพิ่นอยู่ทางบ้านเราเนาะ หรือว่า ผู้ใดที่เพิ่นอยู่เยอรมันนำค่ะที่เพิ่นบ่ทันได้มาเคยมาเที่ยวทางพี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะหมู่เจ้าก็สิได้เห็นภาพบรรยากาศของ สวนองุ่นค่ะพี่น้องที่ปลูกอยู่สองฟากฝั่งทางปลูกขึ้นไปทางเนินภูเขาค่ะพี่น้อง เนินก็บ่แม่นเนินต่ำๆเดะค่ะพี่น้องเนินชันกิ่งดิ่ง <laughs> เขาเจ้าต้องใช้คล้ายๆลิฟต์ค่ะพี่น้องลิฟต์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงค่ะเพื่อที่จะขึ้นไปเก็บผลผลิตหรือว่าเอาองุ่นลงมาค่ะพี่น้องเป็นอุปกรณ์ช่วยทุ่นแรง ค่ะ ค่ะระหว่างทางเราก็สิขับรถซอกแซกไปตามหมู่บ้านต่างๆค่ะพี่น้องเราก็สิได้เห็นความแตกต่างถนนแต่ละหม้องแต่ละบ่อนค่ะช่วงนี้ก็สิเป็นถนนแคบๆค่ะพี่น้องบ่คิดว่าสิเป็นถนนเดะนี่ ถนนไปเป็นถนนทางผ่านที่จะไป หม้องที่เราจะไปล่ะค่ะพี่น้องแคบแคบแคบอีหลีค่ะพี่น้องจนข้อยคิดว่าเอ้ามาผิดทางอยู่บ่วะนี่ว่าซั้นดอก ก็คือว่าสมัยแต่กี้เพิ่นสิปลูกบ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนจั่งซี้ติดๆๆๆๆกันแล้วก็แคบๆค่ะสิเป็นคล้ายๆว่าทางเกวียนทางเกวียนเนาะ ค่ะคันพี่น้องสังเกตดีดีอะ บ้านเขาเจ้าแต่ละหม้องแต่ละโซนนี่ก็สิมีความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของคล้ายๆกับบ้านภาคเหนือบ้านภาคอีสานทางบ้านเราไปจั่งซี้นะค่ะหรือว่าบ้านภาคกลางไปจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องก็สิมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าหมู่เจ้าสังเกตดีดีอะหมู่เจ้าสิบ่ค่อยเห็นคนพลุกพล่านบ่เห็นประชากรเขาเจ้าย่าง บ่มีคนค่ะพี่น้อง แม่มาลอนก็บ่เห็นคือกันว่าเขาเจ้าไปอยู่ไสกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่แบบว่าไปนำไร่นำสวนเขาเจ้าเหลียวไปจั่งซี้ไร่แปลนเอิดเติดอยู่นะแต่ว่าคนเฮ็ดไร่บ่มีค่ะเห็นแต่ไร่ อันนี้เราก็ค่อยขับรถปีนขึ้นมาเทิงเขาแล้วค่ะพี่น้อง เราก็สิได้เห็นต้นหมอกต้นไม้ที่มันกำลังเปลี่ยนสีค่ะพี่น้อง ถนนหนทางก็ดีอยู่แต่ว่าแคบๆค่ะพี่น้อง แล้วก็มีความโค้งหลายค่ะ โค้งหน้าโค้งหลังค่ะพี่น้อง ค่ะ พอขับพ้นจากภูเขาขึ้นมาแล้วนี่ ก็เห็นคือจั่งหมู่เจ้าเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นภาพด้านหน้าเบื้องหน้านี่เป็นเนินค่ะพี่น้อง เนินกว้างๆเป็นที่ราบสูงค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเห็นพวกกังหันพัดลมยักษ์หลายหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าเทิงๆนี่มันสิลมแรงค่ะพี่น้อง ลมแรงอีหลี เดี๋ยวสิคลิปช่วงกลางๆหมู่เจ้าก็สิได้เห็นว่าความแรงของลมน่ะประมาณใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิดังวือๆๆๆๆอยู่ในโทรศัพท์ บัดนี้ อยู่เทิงๆพี้เขาเจ้าสิเฮ็ดไร่ก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกทุกสิ่งทุกอย่างธรรมดาค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีกังหันไฟฟ้านี่ไว้เฮ็ดกระแสไฟฟ้านี่หลายค่ะ ค่ะ หลังจากเราขับรถมาได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ขับมาฮอดมาถึงหม้องสิมาเที่ยวแล้วค่ะพี่น้อง เราต้องจอดรถไว้อีกหม้องหนึ่งแล้วก็ต้องย่างไปเด้อค่ะ ประมาณกิโลกว่าค่ะพี่น้อง แล้วหม้องที่จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งนี่แม่มาลอนลืมบอกตั่ว สิพาไปเบิ่งสะพานแขวนที่งามที่สุดของประเทศเยอรมันค่ะพี่น้อง เพิ่งสร้างเสร็จประมาณปี 2015 ค่ะ สิไปเบิ่งความใหญ่ความยาวความสูงความอลังการ มันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปเบิ่งในคลิปนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ระหว่างทางหลังจากจอดรถจอดหยังแล้วเนาะ กะเหลือบตาไปเห็นร้านอาหารไทยค่ะพี่น้องร้านหนึ่ง ผู้ใดกายไปกายมาก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านน้อยๆ หลังจากเราจอดรถแล้วเราต้องย่างไปอีกประมาณกิโลกว่าๆนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าการย่างไปน่ะบ่เฮ็ดให้เมื่อยดอกค่ะพี่น้อง ม่วน ก็สิได้เห็นอันนั้นอันนี้เล็กๆน้อยๆ อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงไก่ค่ะอยู่ในหมู่บ้านนั่นล่ะ เลี้ยงกอกเลี้ยงไก่ เราก็สิได้เห็นความเป็นอยู่ของเพิ่น พอเราย่างออกมาจักหน่อยแหน่จากหมู่บ้านเราก็สิได้เห็นเนินลานหญ้าไร่เขาเจ้านี่ค่ะ เขาเจ้าปลูกหญ้าไว้ให้ม้าให้งัว เพิ่นก็สิปลูกสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ละตามฤดูกาลค่ะพี่น้อง แต่ว่าเทิงๆนี่ลมแรงคักพี่น้อง อันนี้แม่มาลอนถ่ายย้อนกลับไปหมู่บ้านที่เราเอาหลอด โอ๊ย เอาหลอดว่าซั้น เอารถไปจอดไว้ค่ะพี่น้อง ก็พากันย่างขึ้นมานำเนินนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ย่างเก็บเอาบรรยากาศกับความงามค่ะ แต่ว่าลมแรงแล้วก็หนาวนำค่ะ มันหนาวญ้อนว่ามันลมแรงและอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพี่น้อง แต่ว่าย่างด้วยความมีความสุขค่ะพี่น้อง ย่างด้วยความม่วน ความแปลกตา ความ จั่งใดล่ะ ความบ่เคยเห็นน่ะค่ะพี่น้อง มันก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ บ่เมื่อยค่ะ ค่ะ ย่างบ่โดน ตุข้อยก็ใกล้สิฮอดหม้องสิไปแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าหลังจากที่ไปฮอดแล้วนี่ต้องยืนท่าเกือบชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง ต้องยืนท่าคนเข้าแถวบักยาวค่ะ ต้องท่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเจ้าย่างกลับมาให้เบิดซะก่อนค่ะ สิมียามยืนเฝ้าเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะยามเพิ่นสิยืน ควบคุมค่ะ ว่าผู้ใดใส่แมสบ่ใส่แมสต้องใส่แมสเบิดซุคนค่ะ อันนี้ตุข้อยเป็นกลุ่มแรกที่มาฮอดก่อนค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ย่างลงไปก่อนหมู่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้กำลังสิย่างไปหม้องสะพานเนาะค่ะเนาะ เป็นสะพานแขวนค่ะพี่น้อง ค่ะ สะพานแขวนหม้องนี้เป็นสะพานแขวนที่มีความสวยงามที่สุดของประเทศเยอรมันเด้อค่ะเด้อ มีความยาวประมาณ 360 เมตร สูงจากพื้นดิน 100 เมตร ความกว้างของทางย่างนี่ 85 เซนค่ะพี่น้อง และสามารถรับน้ำหนักได้นี่ประมาณ 57 ตันค่ะ หรือประมาณ 600 คน ต่อที่ไปยืนอยู่เทิงสะพานนี่ล่ะเพิ่นว่า เนาะ อันนี้เพิ่นใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณ 6 เดือนค่ะพี่น้อง แล้วก็ใช้งบประมาณอยู่ 1,200,000 ยูโรค่ะพี่น้อง เปิดให้คนเข้ามาเยี่ยมชมตั้งแต่ วันที่ 3 เดือน 10 พ.ศ. 2000 บ่แม่นแหม ค.ศ. เด้อค่ะพี่น้อง 2015 ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอิหยังเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เพิ่นเฮ็ด เป็นคล้ายๆกับว่าแลนด์มาร์กจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เอิ้นนักท่องเที่ยวมา บ่ได้เสียค่าเข้าชมเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิไปเสียค่าจอดรถค่ะ ค่าจอดรถจะแพงแหน่ บาดนี้ ลุงยามนั่นล่ะที่เพิ่นยืนอยู่ทางหน้าน่ะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง เพราะว่าตู้ข้อยก็ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เก็บค่าตั๋ว เพราะว่าใช้งบประมาณก็หลาย เพิ่นก็ว่าค่าตั๋วเนี่ยบ่เก็บ แต่ว่าเพิ่นสิไปแชร์กันกับหม้องค่าจอดรถว่าซั้น ค่ะ พวกที่เป็นเจ้าของหม้องจอดรถก็ต้องแชร์ค่าจอดรถนั่นล่ะ เพิ่นก็สิหักแบ่งปันเปอร์เซ็นต์กันเอาว่าซั้น แล้วว่าเพิ่นว่าแต่ละมื้อนี่สิมีคนมาเข้าเยี่ยมชมนี่มื้อละหลายพันคนค่ะพี่น้อง อันนี้แม่มาลอนเป็นคนแรกเด้อค่ะที่ย่างลงไปก่อนหมู่ หน่วยเสี่ยงตายค่ะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นสิบ่ปล่อยให้คนมาเดะ ให้ตุข้อยข้ามไปเบิดซุคนซะก่อน
มาลอน
เพิ่นจั่งสิให้ปล่อยให้คนอีกฝั่งหนึ่งมา คันเหลียวลงไปตารางก็สิเป็นทางคนย่างอีกล่ะค่ะพี่น้อง คนประเทศอันนี้เพิ่นมักไปย่างป่าค่ะ มันแก่งเด้อค่ะพี่น้องสะพานแขวนนี่ เพราะว่าตารางเพิ่นก็ยึดแค่สลิงไว้ ความเร็วลมมันก็สูงนำอยู่เทิงๆภูเขาน่ะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าแก่งเป็นตาย้านดอก แก่งหน่อยๆค่ะพี่น้อง คันบ่ลมแรงอีหลี แก่งแรงๆนี่เพิ่นก็บ่ให้คนขึ้นดอกค่ะพี่น้อง เพราะมันก็อันตรายเนาะ แต่ว่าความแข็งแรงความอันนั้นน่ะบ่ต้องห่วงค่ะ ความปลอดภัย สลิงค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ใจหวิวๆจั่งใดดอก ขึ้นไปสูงๆแล้วก็เป็นตาย้าน คันเราเหลียวไปทางไกลก็สิเห็นพวกกังหันพัดลมค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นภูเขาสูงค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นไม้ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเนาะ ย่างไปอีกฝั่งหนึ่ง บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งก็คล้ายๆบรรยากาศตอนที่เราย่างมาล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเนินเป็นหยังไป เพิ่นก็ปลูกหญ้าปลูกพืชพันธุ์ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆค่ะพี่น้อง ได้เห็นได้เบิ่งได้ชมสิ่งที่เราบ่เคยเห็นเคยพ้อเนาะ คันผู้ใดกายไปกายมาทางพี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวมาชมเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดย้านความสูงบ่แนะนำเด้อค่ะพี่น้อง และถ้าเราเหลียวลงมาตาราง เราก็สิเห็นถนนที่เพิ่น ถนนคนย่างค่ะพี่น้อง ย่างป่านะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเยอรมันนี่เพิ่นสิวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้ เพิ่นสิมักพาลูกพาเต้าไปย่างค่ะพี่น้อง ไปย่างนำป่านำดง ก็สิเห็นถนนคนย่างค่ะ เดี๋ยวตอนขากลับจั่งสิเห็นชัดเจนค่ะ เพราะว่าจะมีห่าลางคนที่เพิ่นย่างข้ามไปอีกฟากหนึ่งแล้วยามกลับเพิ่นสิย่างลงตาราง เพิ่นสิบ่ย่างข้ามสะพานค่ะ คันผู้ใดบ่ฟ้าวย่างไปอีกฟากหนึ่งแล้วก็ย่างต่อค่ะพี่น้อง ย่างออกกำลังกาย ย่าง ซึมซับเอาบรรยากาศของธรรมชาติไปจั่งซี้นะคะ อยู่ตาราง แล้วก็ย่างข้ามมาอีกฟากหนึ่งกลับคืนมาก็ได้ค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้อง เทิงขาไปขากลับค่ะ เอาง่ายๆแล้วแต่ผู้ดูแล้วมีเวลาค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักย่างก็ย่างค่ะ ย่างอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่บ่ต้องผ่าน ที่บ่ต้องข้ามสะพาน ย่างลงไปตารางก็สิมีทางย่างอยู่ค่ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันก็สิเป็นเส้นทางธรรมชาติค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสะดวกค่ะ สะดวกแบบใดก็เอาแบบนั้นเนาะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง คนก็เดี๋ยวเห็นคนโตเท่ามดนี่นะ อันนี้คือเราย่างมาถึงอีกฟากหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะกลับพอดีย่างมาถึงฟากนี่แล้วก็ย่างเข้าไปในป่านะคะพี่น้อง ใกล้ๆ อยู่ฝั่งทางพี้นะ ก็ไปได้เห็ดมาค่ะพี่น้อง เห็ดคันฮ่มค่ะ หลายหลาย ดอกนี่กำลังตูมค่ะ ดอกบักใหญ่ อันเห็ดอันนี้กินได้เด้อค่ะพี่น้อง กินได้ 100% ค่ะ คนเยอรมันก็มักกินค่ะ อันนี้เราก็กำลังเดินทางกลับค่ะพี่น้อง ก็ยืนท่าอยู่โดนเติบจนกว่าคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งจะย่างมาจนเบิดล่ะค่ะพี่น้อง ยามเพิ่นจั่งสิปล่อยให้เราย่างกลับค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่อยากย่างข้ามสะพานก็ย่างลงไปตารางนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้เขาเจ้าก็ย่างกลับ บ่ข้ามสะพาน ย่างเอาบรรยากาศ ย่างออกกำลังกายกับเส้นทางธรรมชาติค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆสำหรับการไปเที่ยวมื้อที่สองค่ะ แต่ว่าหม้องนี้เป็นหม้องแรกค่ะ มื้อเดียวตุข้อยไปเที่ยวอยู่หลายหม้องอยู่ แต่ว่ามันบ่สามารถที่ตัดคลิปรวมกันให้สั้นๆได้ เพราะว่าแม่มาลอนก็อยากให้ พี่น้องนี่ล่ะค่ะ ได้เห็นนำหลายๆค่ะพี่น้อง ได้เห็นบรรยากาศ ได้เห็น อิหยังหลายๆอย่างที่บ้านเราบ่มีเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตามรับเบิ่งรับชมให้กำลังอกกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแม่มาลอนก็ขอฝากไว้แหน่เด้อค่ะเด้อ คันเบิ่งแล้วก็เป็นการให้กำลังใจแม่มาลอนในการเฮ็ดคลิปต่อไปก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องกดข้ามเบิดค่ะ จ่งไว้จักอันแหน่ก็ได้ดอก คันแม่นมีโฆษณาลงก็ได้ พอได้ค่า กับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เต้าต่อไปค่ะพี่น้องเอ้ย
Nein.
ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้แล้ว